สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับวันนี้มาชมพระสมเด็จวัดวัดระฆังอีกสักองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่ เนื้อหามวลสารนั้นผสมลงตัวมากๆนะฮะค่อนข้างจะหนึกนุ่มนะฮะหนึกนุ่มเป็นมวลสารละเอียดนะครับ หนึกนุ่มงดงามอย่างยิ่งพระไม่ผ่านการใช้นะครับพระลักษณะอย่างนี้นะฮะ ด้านหน้านั้นสมบูรณ์แบบนะครับด้านหลังก็ถือว่าหนึกนุ่มนะครับ เป็นพระที่เขาเรียกว่าส่วนผสมระหว่างของ ที่เป็นมวลสารที่เป็น ของเหลวกับของแข็งนั้นถือว่าผสมกลมกลืนกันได้อย่างลงตัวนะครับเรามาชมกันด้านหน้านะครับ บล็อกแม่พิมพ์นั้นจะเป็นบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจียรนัยเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับเกศทะลุซุ้มหรือที่เรียกว่าเกศพาดซุ้มนะฮะ เพราะว่า เป็นลักษณะคล้ายๆกับเราเอาเสื้อผ้าพาดที่ราวเสื้อผ้านะครับเป็นลักษณะนั้นนะครับองค์นี้ก็ถือว่างดงามนะครับงดงามมากเนื้อหานั้นถือว่าหนึกนุ่มนะครับ หนึกนุ่มละเอียดนะครับสวยจริงๆนะครับพิมพ์ทรงนั้นสวยงามมากๆพี่น้องที่รักครับ พระลักษณะนี้นะครับโอกาสที่จะได้เจอน้อยนะฮะนะฮะเห็นไหมครับนี่ครับ งดงามจริงๆนะครับถ้าเราซูมดูเนื้อสวยงามมากนะครับ เป็น เขาเรียกว่าไม่ว่าจะพิจารณามุมของพิมพ์ทรง มุมของเนื้อหานะครับมุมมุมของมวลสาร มุมของคราบจะปรากฏคราบสีขาวนะครับอ่าซึ่งเป็นคราบแคนไซต์นะครับ อ่าหรือว่าแป้งโรยพิมพ์ก็แล้วแต่นะครับที่งดงามมากนะครับพี่น้องที่รักครับงดงามมากๆเห็นไหมครับสวยงามจริงๆนะครับสวยงามมากๆนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่เราศึกษานะฮะเรียนรู้กันนะครับมวลสารก็สมบูรณ์นะฮะสวยงาม ด้านหลังนะครับก็ถือว่าเป็นหลังที่เนื้อละเอียดนะฮะเนื้อละเอียดถ้าเนื้อละเอียดเนี่ยการปริการแยกจะพบน้อยเห็นไหมครับ <coughs> พบน้อยแต่ว่ามวลสารนั้นถ้าเราซูมดูเราจะเห็นความซึ้ง ความหนึกความนุ่มคล้ายๆข้าวเหนียวนึ่งนะครับข้าวเหนียวนึ่งนะฮะ มีมวลสารมีเขาเรียกว่า เหมือนพระเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเมื่อวานแต่ว่าองค์จริงนั้นก็จะ ก็จะแห้งนะครับจะแห้งนะครับจะแกร่งนะครับแต่ว่าเวลาส่องไปแล้วเหมือนเราเพิ่งสร้างเสร็จเมื่อวานนี่ก็คือหยินหยางที่ปรากฏในพระสมเด็จนะฮะ เราส่องดูแล้วก็จะมีความงดงามอย่างยิ่งมวลสารต่างๆนะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเม็ดผงพุทธคุณตรงนี้นะครับเม็ดใหญ่เลยเห็นไหมครับ <coughs> เม็ดผงพุทธคุณนะครับ จะมีร่องรอยเหมือนเราโยนหินลงโคลนนะครับนี่ฮะเม็ดผงพุทธคุณเม็ดผงพุทธคุณนะครับสวยงามมากๆพี่น้องที่รักครับ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะครับครบเครื่องเลยนะครับนี่คือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ นานาจิตตังนะครับสำหรับพี่น้องที่ชอบนะครับก็ถือว่าต่อยอดความรู้นะครับเพื่อพี่น้องได้ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ